สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
อาจารย์โอเล่เตือนครึ่งปีหลังจับตาภูเขาไฟไม่อยากให้คำทำนายเป็นจริง ภายหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนไทยยังคงตื่นตระหนก ล่าสุดชาวเน็ตพากันแชร์คลิปคำทำนายของอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส ที่เคยเตือนล่วงหน้าว่าจะเกิดแผ่นดินไหวในช่วงต้นปี หกแปด ซึ่งสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ล่าสุดอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสโดยตรงได้ออกมาเปิดเผยถึงดวงช่วงครึ่งปีหลัง ยังคงต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะภูเขาไฟ ได้ระบุว่าตามหลักโหราศาสตร์ต้องจับตาดูดาวอังคารเรื่องของภัยพิบัติสงครามหรือธรณีวิบัติ ภัยอุบัติเหตุต่างๆไฟไหม้แผ่นดินถล่มแต่ต้องจับตาดูครึ่งปีหลังในแถบวงแหวนแห่งไฟ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียใต้หมู่เกาะอินโดนีเซียต่างๆให้ระวังธรณีพิบัติจะมีแผ่นดินถล่มแล้วมีคลื่นน้ำ ที่ต้องจับตาที่เคยพูดไว้นานแล้วคือภูเขาไฟฟูจิและภูเขาไฟที่อินโดนีเซียไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงไม่ได้มีเจตนาจะให้เกิดขึ้นปีนี้ถือว่าเป็นปีงูที่ดุปีมะเสงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่าหนักที่สุดใน สิบสอง ปีนักษัตริย์ อยากจะบอกว่าอยากให้มีสติอยู่เสมอดีที่สุดคืออย่าประมาทเปิดคำทำนายหลวงปู่สังวาลฟ้ามืดเจ็ดวันติดกันน้ำท่วมเกือบหมด ตามคำทำนายบอกไว้ว่าคลื่นยักษ์จะมาถึงชลบุรีบ้านเราชลบุรีนั้นน้ำท่วมภูเขา ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมชลบุรีวัดทุ่งนี่น่ะเรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลย และน้ำก็ไปสุดที่นครสวรรค์เราบวชมานานเชื่อเราสิแล้วเราก็เกิดในสงครามพระสงครามพระนั้นลุกเป็นไฟทุกหย่อมหญ้าเชื่อไหมว่าสงครามพระจะเกิดเราทำกรรมฐานมานานท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนบ้านเราสนองต้องเตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีเตรียมรถไว้ ให้ดีนะอย่าได้ขาดอย่าใช้รถเก่านะน้ำจะท่วมกรุงเทพนี่แหละฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืนติดต่อกันฟ้าจะมืดมนแทบจะไม่มีแสงอาทิตย์แสงตะวันเลยน่ะ แล้วไฟก็ดับหมดขนาดนั้นเงินน่ะไม่มีค่าไม่มีความหมายใดๆท่านบอกเราวงเล็บหลวงพ่อสนอง บอกเราอีกครั้งหนึ่งที่วัดว่าฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืนน้ำท่วมถึงชลบุรีกวยไปเลยนะไปนู่นเลยสระบุรีไปเขาใหญ่แล้วเราน่ะจะรอดให้บอกคนอื่นด้วยล่ะ หนึ่ง น้ำท่วมภาคใต้เกิดแล้วคือสึนามินั่นเองวงเล็บ ทำนายไว้ตรงเกิดขึ้นแล้ว สอง ศึกพระสงฆ์ทะเลาะกันวุ่นวายเกิดแล้วในปัจจุบันวงเล็บทำนายไว้ตรงเกิดขึ้นแล้ว สาม น้ำท่วมกรุงเทพคลื่นยักษ์มาถึงชลบุรี ท่วมภูเขามาเลยท่วมตึกสี่ชั้นคนจะจากไปมากมายวงเล็บอันนี้รอการพิสูจน์
คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาสิโนไทย โรคสั่งตาย โดยโหรโสรจะนวลอยู่ อาจารย์โสรจะนวลอยู่หรือนอสตราดามุสเมืองไทย ผ่าดวงเศรษฐกิจ สังคม การเมือง เตือนเรื่องร้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกคนใหม่ น่าจะคนเดิมวงเล็บครบเทอม คิดว่าไม่ครบ น่าจะขาดไปนิดหน่อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปฏิวัติน่าจะยัง เพราะคนต้องมาดูแลเรื่องของบ้านเมืองและเรื่องของการขาดแคลนเรื่องของอาหาร การเมืองนั้นจะเป็นเรื่องรอง เพราะจะเป็นสงครามแต่อาจจะไม่ถึงสงครามโลก คำถามถัดมา อนุทินชาญวีรกูล คนนี้เหมือนเขาจะเกิดอะไรขึ้น คนนี้น่ะดวงอาภัพยังไงบอกไม่ถูกวงเล็บไร้ญาติขาดมิตรเหรอจริงๆแล้วน่ะ เขาน่ะมีปัญหาแต่ไม่รู้เขามีปัญหาอะไร คำถามถัดมา สงครามลูกหลงระยะยาวสิงหาคมหกแปดต้องเตือน สงครามใหญ่ถามว่าอะไรจะสะท้อนเรื่องเหล่านี้ มีโอกาสเป็นสงครามระดับโลก พอไม่เคยเกิดเราก็ทำอะไรกันไม่ถูกวงเล็บ ลูกหลงยุทโธปกรณ์การทูตครับ น่าจะมีนะ ถ้ามีถือว่าเราโชคร้ายวงเล็บ ตามดวงเป็นการเตือนมันเกิดขึ้นได้ ตรงนี้น่ะ ถ้าเรารู้ก่อนเราไม่เล่นด้วย เศรษฐกิจพินาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินดิจิตอลจะมีไหมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้ามาไม่เพอร์เฟกต์หรือเขามีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ชะลอ วงเล็บ ถามว่าลงทุนอะไรดี ไม่ควรลงทุน ถามว่าอะไรสมควรลงทุน ทั่วโลกมีสงครามกำเงินสดไว้ดีกว่า คำถามถัดมา ดวงสหรัฐอเมริกาคล้ายไทย มันก็จริงแต่เรานั้นไม่ได้มี power ขนาดนั้น เขาทำได้แต่พอเราทำทำไม่ได้ ช็อกโรคใหม่ร้ายกว่าโควิด โรคใหม่แรงกว่าโควิด พฤศจิกาหกแปด โรคใหม่ จากสัตว์ทั่วๆไปเหมือนโควิด ร้ายกว่าแรงกว่า มีสิทธิ์เสียชีวิตได้เร็ว เร็วกว่าโควิดตอนนั้น อาการจะลงปอด จะเกิดจากผู้ชาย ราหูกับพระเสาร์บอก อีกดาวคือมฤตยูเลขศูนย์ คำทำนายหมอปลายพระกระซิบ ยมทูตชี้ผู้นำเงา หนีก่อนหนีไม่ทัน เตือนสงครามเพื่อนบ้านหนักปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอปลายพระกระซิบ คุยกับไทยรัฐทอล์กในเรื่องของคาสิโน คาสิโนมาแน่ ปายเคยถามว่า คาสิโนนี่ผิดขนาดไหนเวลาเราไปต่างประเทศเราไปมาเก๊าสิงคโปร์เขาก็มีนโยบายไม่ให้คนในประเทศเข้าไปเล่นเช่นเก็บค่าเข้าที่แพงแต่ถามว่าสิ่งที่ท่านยมตอบกลับมาเว็บการพนันคนมากู้เงินล่ะคนพวกนี้ต่างกันไหมแทบจะแย่กว่าด้วยซ้ำ ถ้าสมมติ คาสิโนน่ะเกิดขึ้นเราจะเอาพนักงานชาติไหนมาทำงานก่อสร้างการจ้างงานถ้าเป็นคนไทยเรานั้นจะมีงานให้คนได้เยอะขนาดไหนคนจะตกงานน้อยลงนะท่านนะไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่นะแต่ท่านโยมบอกว่ามีวิธีการป้องกันอีกเยอะแยะ ประเด็นถัดมารัฐบาลจะอยู่ครบเทอมไหม วงเล็บตอนนี้มีข่าวว่ารัฐบาลกำลังจะปรับคณะรัฐมนตรี ข้างในปรับอยู่แล้วแต่ปรับนายกคงไม่เปลี่ยนพรรคก็ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแค่ภายในประชาชนไม่กระทบเพราะเป็นกลุ่มเดิมแค่ขยับเก้าอี้ ประเด็นถัดมา ทักษิณชินวัตรวงเล็บคดีของคุณทักษิณไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวตามกระแสวิจารณ์คดีนี้ท่านโยมมองเห็นอย่างไร หมอปลายตอบว่ามันมีจุดเปลี่ยนอีกจุดที่ยังไม่เกิดไม่ใช่เรื่องคุกแล้วอีกรอบหนึ่งคือหนีทันหรือไม่ทันเท่านั้นเองประเด็นถัดมาสงครามโลกมันจะเป็นสงครามที่เกิดขึ้นแค่บางส่วนบางประเทศที่ถูกเลือกเลยมองไม่ชัดว่าสงครามโลกที่จะกระทบทั้งหมด ไม่มีสงครามระหว่างประเทศมหาอำนาจไม่มียิงกันไม่มีทิ้งระเบิดใส่กันมีแค่แสดงแสนยานุภาพและเน้น ลงทะเลกันอยู่แบบนั้นแต่แบบนี้น่ะ สะเทือนถึงภูเขาไฟใต้น้ำแผ่นดินไหวใต้น้ำ วงเล็บสงครามระหว่างชายแดนมีค่ะหนักแต่ปิดข่าวหรือเปล่า ปลายน่ะห่วงคนในนั้นมีการสูญเสียเยอะช่วงกรกฎาคมก็ถือว่ารุมหนักแต่ช่วงสิงหาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่าเป็นสามเดือนที่หนักมากก็อย่าไป หรือใครที่อยู่ออกมาได้ออกมาเถอะ